Hello, good morning everybody. My name is Kuni. Welcome to the teacher classroom. Today we will learn colors. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูนีจะพาน้องๆนะคะ เรียนรู้เรื่องสีนะคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยัง Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว Let's go! Read according to the teacher. เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพแอปเปิลสีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพแอปเปิลสีแดง สีแดง red red สีแดง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คือภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่ากล้วย กล้วย สีเหลือง สีเหลือง yellow yellow เก่งมากเลยค่ะ ไปดูสีต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือตัวอะไร ร้องอุดอุดด้วย ใช่แล้วค่ะ คือตัวลูกหมู สีชมพู สีชมพู pink pink เก่งมากเลยค่ะ ไปดูสีต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่เขาเรียกลูกอะไร เก่งมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าส้ม ส้ม สีส้ม สีส้ม orange orange เก่งมากเลยค่ะ ไปดูสีต่อไปค่ะ มาดูภาพต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ตาโตโต ถูกต้องค่ะ เขาเรียกว่ากบ กบ สีเขียว สีเขียว green green เก่งมากค่ะ ไปดูสีต่อไปนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวโต ว่ายน้ำเก่งมากเลยค่ะ เขาเรียกว่า ปลาวาฬ ปลาวาฬ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน blue blue เก่งมากเลยค่ะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นั่นรูปอะไร เก่งมากค่ะ คือองุ่น องุ่น สีม่วง สีม่วง purple purple เก่ง มาก ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย หูยาวๆ กระโดดไปมา ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่า กระต่าย กระต่าย สีขาว สีขาว white white สีขาว เก่งมากเลยค่ะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย มีปีกด้วย ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่า ค้างคาว ค้างคาว สีดำ สีดำ black black สีดำ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูนีก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย See you again.